นั่งสปีดโบ๊ทไปตกปลาหมึกกัน
กูนี่แม่งกัดปลาพี่เหี้ยแม่งกัดโยผมไม่สัตว์ที่เราได้ง่ายจังวะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วได้อีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันเล่นไป
ทำเล่นไปทำเล่นไป
เอ้ย
เออ
6 เดือนแล้วผมออกทริป มากองนี้ไม่เคยมีใครได้หมึกกระดอง
มันฝีมือพี่ผมพูดได้
นี่ โอ้โห
คารวะของคารวะ
<laughs>
เอาแล้วเอาหมุนหมุนแล้วหมุน
เออ
หมุน
อันนั้นก็ติดครับผมโอ้โห
เออ
Honeypray ตอนนี้ค่ะกำลังออกจากท่าเรือที่แหลมบาลีไฮ วันนี้เราจะเอากี่ตัว
ต้องมีนะ50
โอ้โห
50
บรรยากาศดีมากตอนนี้นะคะเป็นเวลา6 โมงเย็นเราจะกลับมาอีกทีก็คือ5 ทุ่มนะคะคาดว่า อุ้ย
เอ๊ะ
มาที่นี่ทำเหมือนเซียนกันทุกคนไม่มีใครเคยตกหมึกเลย เดี๋ยวให้พี่เขาสอนตกนะคะ
ว่าหลังเรือโอ้
ทางเรือเป็นไงบ้างคะ
จับแน่นเลยตาย <laughs>
พี่คะถ้าเมาเรือนี่มียาใช่ไหม
ไม่มีนะพี่
<laughs>
ผมนึกว่าลูกค้าจะกินยามาก่อน
อ๋อถามไว้ก่อนค่ะ บรรยากาศดีมากทุกคน หน้าเหนียวละตอนนี้ลืมมัดผมมาด้วยพี่คะแล้วปกติเขาอยู่กันกี่ชั่วโมงอะคะ
ก็ส่วนมากก็จะตกตั้งแต่เนี่ย6 โมงถึง5 ทุ่มอะ5 ทุ่มก็วิ่งเข้าฝั่ง
หก อ๋อ6 โมงถึง5 ทุ่ม
เด็กๆก็หมึกก็ไม่ค่อยตัวก็ไม่ค่อย
อ๋อ
ปล่อยมันลงไปเลยเดี๋ยวพอมาถึงพื้นสายเอ็นมันจะหยุดวิ่งเลย
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้สายมันยังแน่นอยู่มันไม่วิ่งเลย เดี๋ยวผมจะบอกนะถ้าเอ็นมันถึงเอ็น ถ้ามันยังไม่ถึงพื้น ถ้ามันไม่ถึงพื้นนะสายเอ็นจะตึงอย่างนี้ไปเห็นนะแต่ถ้ามันถึงพื้นนะสายเอ็นจะหย่อน
อ่า
อ่า
พี่เห็นนะสายเอ็นมันลอยน้ำได้นะเนี่ยถ้าสายเอ็นมันลอยน้ำปุ๊บให้พี่ปิดหน้ารอกแล้วก็เก็บสายให้ตึงลดปลายคันให้ต่ำเนี่ยอันนี้เหยื่อวางอยู่กับพื้นพี่จะรู้สึกได้เลยเหยื่อจะโขกพื้นตึ๊กตึ๊กตึ๊กอ่ะพอเหยื่อมันโขกพื้นให้พี่ยกคันขึ้นมานิดนึงแล้วก็บิดนิดนึง
อ่า
อย่าให้เหยื่อมันถึงพื้นนะพี่ตกยังไงก็ได้อย่าให้เหยื่อมันถึงพื้นถ้ามันถึงพื้นหมึกมันจะไม่ค่อยจับมันต้องสูงจากพื้นประมาณคืบนึงถึงศอกนึงแล้วก็ตกอย่างนี้พี่ จำน้ำหนักโยตัวเองไว้ ก็ตก พอหมึกมันจับเนี่ย มันจะรู้สึกหนักๆใช่ไหมพี่เคยไหม
อ่าอ่า
มันจะรู้สึกหน่วงหนักๆแล้วก็พอเรายกขึ้นเนี่ยมันติดปุ๊บอะเราไม่ต้องลดคันลง เราหมุนเลย
อ่า
หมุนหมุนหมุนขึ้นมาเรื่อยๆหมุนมาเรื่อยๆ
อ่า ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเป็นภาระอีกเยอะค่ะ
รอกิน รอกิน
อ่าของฉันมาแล้วทุกคน
ปล่อยลงไปให้ถึงพื้นเลยครับพี่จะเอาเบ็ดไปให้พี่เขา
พี่คะ พี่เจ มันปล่อยเบ็ดยังไงอะ
ก็เปิดหน้าลอก
เปิดหน้าร่องไงวะ อ่ะพี่เจตกเลยอันน่ะ
แน่ก็เปิดหน้าลอกอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็โยนไป นะ ก็ร้อยถึงพื้น
ฮึบ
เนี่ยได้ละพื้น
อุ้ยนั่นไงได้แล้ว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 อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ เปลี่ยนดีก่อนไม่ถนัดขวา
เออ ถ้ามันกินก็คือมันจะดึงใช่ป่ะ
มันจะรู้สึกหนักๆหน่วงๆครับพี่มันจะไม่ดิ้นไ
อ๋อ
ม่ดิ้นแรงเหมือนปลานะพี่
ค่ะ
มันจะแค่รู้สึกหน่วงๆหนักๆตึกๆเหมือนกับเราเหมือนกับมันติดถุงพลาสติกเลยพี่
อ่า อ๋อ
มันก็แค่หนักๆเฉยๆพี่มันก็ไม่ดิ้นไม่อะไร แต่ถ้าหมึกใหญ่ๆก็อาจจะดิ้น
เก่งมาก รักเขา ฉันเลยต้องมาลงเรือตกหมึก <laughs> อ่ะลูกค้าจะไปลงที่ไหนคะ สี่แยกนะคะโอเคค่ะ เตรียมตัวนะคะเกาะแน่นๆนะคะลูกค้าค่ะ <laughs> พี่เขามันเมาเรือ <laughs> เอาละ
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 <laughs> ลงเรือน้อยลอยลมตึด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  เหมือนพี่ป้องหินเหล็กไฟมากเลยทรงผมตอนนี้นะบอกตรง วันนี้ฉันต้องได้กินหมึกฉันต้องได้กินหมึก ฉันต้องได้กินหมึกฉันต้องได้กินหมึกฉันต้องได้กินหมึก อ๋อพี่ต่ายหนูรู้แล้วที่พี่ต่ายอ้วกเพราะว่าล้างท้องรอกินปลาหมึกอ้าวเหรอ ตอนนี้ค่ะ มาอยู่ในห้องเก็บของนะคะใต้เรือ จะมาเอายาดมให้พี่ต่าย แล้วฉันว่าฉันมัดผมดีกว่าเนาะ โอ้ยถ้าอยู่ใต้ตรงเนี้ยเอาเรื่องบอกเลย ถ้าอยู่ใต้ตรงนี้ไม่น่าจะรอด มึนเหมือนกันเด้อ ใต้ๆเนี่ย
หมดไปหมดปอกไปหมดปอก
เอาละ เอาไงพี่
เฮียกูตกมึงไปแล้วตกปลา
เอาไง เอาไงพี่
พี่ผมขอนี่หน่อยดิ
อะไรครับ
ใครก็ได้เอานี้ผมหน่อยเนี่ยตะขอเกี่ยวปลา
เอาอะไรครับ
ตะขอเกี่ยวปลาในห้อง
เฮีย
เดี๋ยว
เอา
เห็นตะขอแหลมๆไหมเห็นคันเบ็ดไหม ดูมันไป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 
เอาละเอาละ เอาละ
เอาละอย่างน้อยเราได้กินปลา
เอาละ
พี่อย่าเพิ่งพูดตอนนี้มันผมกลัวจะไปในศาสตร์ เดี๋ยวแม่งกัดขาด
เอาละ
เฮ้ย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 ไปเจ้า
หุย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 
ดูดิแม่งกัดปลาพี่เยี่ยแม่งกัดโยผมนะสัตว์
หุย เอาละ เอาละ เดี๋ยวรอไปก่อนนะยาดมอ่ะ
เปีย
เอาละ
ปลาใหญ่ด้วยนะเนี่ย
อุ้ย
มีไฟพี่มีไฟ ไปแก้วไปแก้ว
เออ
ไปแก้วจ้า
อ่า เอาละ
พี่ปัดมาพอดีขวาน ขวาน มาแล้วไอ้เหี้ย
มาแล้วดี
เอาละนี่ เย้
งาม เต็มโยพี่ดูมันกินโยหายไปเลยพี่
อ๋อ เอาละซาชิมิ
เดี๋ยวได้ปลาทำซาชิมิแล้วเป็น
แป๊บเดียวเอง
เขาแป๊บเดียวเรามาตั้งนาน
มีปลาซาซิมิให้ลูกค้าแล้ว
เอาละ เอ๊ะกูไม่อดตายแล้ว เราทางนี้ก็ไม่น้อยหน้านะครับทางนี้ก็ได้หมึกซาชิมิ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
จะได้ทำไปพร้อมๆกันเลย
คือห้องปลาเป็นครับ
อ๋อ ฉันจะได้ไปบอกลูกบอกหลาน ว่าฉันได้กินปลากับปลาหมึกแล้ว <laughs> เรามารอนะคะ เขาจะทำซาซิมิ เดี๋ยวมารอกินกันว่า สดๆจากทะเลที่เขาว่ามันอร่อยเนี่ยมันจะจริงไหม
อร่อยแน่ๆครับตัวนี้ทีเด็ดเลย
อ๋อ มัน
ตัวนี้แพงนะ
คือปลาอะไรคะ
ปลาโฉมงามครับ
ปลาโฉมงาม
ตัวนี้ละตัวนี้ถ้าไซส์นี้ก็ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ200แล้วล่ะ
โอ้แล้วแบบเงามาก
ใช่ไซส์กำลังทอดเลยกำลังทอดราดพริกอะไรพวกนี้
สุดยอด
อ้าวตกต่อครับ
ไปค่ะ
ไต่ไม่ตกนะไต่เก็บเห็ดแล้วนะไต่ได้อาหารมื้อเช้าอย่างนึง
<laughs> เอาละถึงตาหนูแล้ว ทุกคนต้องได้กินหมึกบ้างแหละ เราจะไปหน้าเรือ ฮึบ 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 เป็นไงคะ
ยังจับจุดไม่ได้ครับ
<laughs> โห คลินิกปลูกผมอ่ะ
ลองรออยู่ผม
ศูนย์ศัลยกรรมอะไรก็แล้วแต่เข้าหน่อยเถอะไอที่ปลูกผมอ่ะดูดิ โอ้ตายแล้ว ดีมากทุกคน มันดีมาก ตอนนี้เราได้ปลาหมึกกี่ตัวแล้วคะ
ได้ปลาหมึก3 ตัว
3
3 ตัวนะคะ
กับโฉมงามอีก1ตัว
กับน้องโฉมงาม ส่วนพี่ไม่ได้เลย
ใส่หน้ามันเจือนๆวะ
เออ
อะไรแบบ
อันนี้เปียกทั้งตัวเนี่ยหน้ามันเจือนๆ
เมาเรือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตกกะว่าพอกินหรือว่าพอใจกับผลงานแล้วก็เข้าไปนั่งทำอาหารที่ตรงที่เราลงมาได้
วะ เมาเหรอ
อ๋อ
แล้วมันจะไม่เป็นคลื่นพี่ก็เดินเล่นเดินอะไรเดี๋ยวไปนั่งโคนเสาไฟมีไฟสว่างก็กินอาหารบนฝั่งได้
อ๋อ ค่ะ
ช่วยกันหาวัตถุดิบให้พอใช้ครับให้เหมือนสัก10
<laughs>
ตัว 20 ตัวก็
อ่า
พอได้ย่าง
อ่ะโอเค เราจะช่วยเขาบ้างแล้ว เอาละ
ที่เราได้ที่เต็ม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วได้อีกแล้ว
เพียบเลยเห็นไหมเห็น
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ๋อครับ
เดี๋ยวรอบสองตัวเลยเดี๋ยวดูผมรอบสองตัวเลย
โอ้โหโอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาละ
หมึกกันเนี่ย หยุดสั้นก่อนหยุดสั้นก่อน
<laughs> เอาละ
ไป
นวด
พลาดโอ้พลาดวันนี้พลาด
ติดหนวดมาก่อน
โอ้โห
โอ้โหได้แต่หนวดนะผมบอกแล้วว่าอยากกระชากอยากกระชาก
<laughs>
ไม่ได้แต่หนวดเลยพี่
สายไฟนะคะทุกคนเมื่อกี้นี้นึกว่าหนวดมันหมึกตัวเบลอเลย
ออกนอกเรือไหมมันคือ
ได้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวต้องไปขาได้จะผม
อะไรอ่ะมันคือ
ร้องจากเลยนะพี่
แมงกะพรุนเหรอ
จ้ะ
เอ้ย เธอก็ตกได้แล้วเนี่ย
โอ้เอาแหละ
พันใครอ่ะ
พันพี่อะไรครับ
เอาแหละ
อ้าว
โถ
เอามาให้ผมพี่เอามาให้ผม
เฮ้ยตานั้นหมึกไม่ใช่เหรอนั่นอ่ะ
Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau é o extintor. Ai, ai.
เดี๋ยวหมึกหนูจะกินหมึกพี่ให้ดู <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาตี 3แล้วนะคะ ที่เรานั่งกันมานะ ปึ้ง ตอนนี้ค่ะ
เขาเฮกันแล้วนะ
ดูพี่เลยน้อง คนไทยคนแรกผู้หญิงคนแรกที่ตกหมึกได้ในโลก เป็นท่อเป็นท่อ เป็นไงบ้างคะคุณพศสเมธ
ยังเงียบ ไปกันต่อ
เมื่อกี้ได้ไปตัวหนึ่งแล้วไม่ใช่หรอ เฮียได้ไป2ไปได้ไปประมาณ10กว่าตัวละ <laughs> พี่ต่ายอ้วกไปแล้ว3รอบ
สี่แล้ว
4แล้วเหรอโอ้โหขิงด้วยอ่ะ
มาเลยมาเลยตัวนี้ตัวใหญ่
เอาละ
ครับมีไฟครับมีไฟ
ครับ มีไฟนะครับตัวนี้โอ้ยเฮ้ยดองไอ้ดอง
ไฟ
เฮ้ยโอ้โห
ทำเล่นไป
โอ้โห
เดี๋ยวมันเล่นไป
ทำเล่นไปทำเล่นไป
เฮ้ย
เอากินแล้วกินแล้วเอาหมุนหมุนกินแล้วหมุน
เออ
อันนั้นก็ติดครับผมโอ้โห
ไข่ปลาไหมพี่
เฮ้ยเหมือนกระดองก็มาแล้วหนึ่งตัว
พี่ตายอย่าไปยอมดิ
มีไซส์มีไซส์พี่บอกมีไซส์มองน้ำไม่ได้เลย6
เออ
เดือนแล้วผมออกทริป มากองนี้ไม่เคยมีใครได้หมึกกระดอง
มันฝีมือพี่พูดยาก
นี่ โอ้โห
ข้ารักของคารวะ
<laughs> ไปก็ยังคง ทำต่อไป
เราก็มองไม่ค่อยเห็นซะด้วย ตกอยู่ตั้งนาน
จริงๆฉันอาจจะได้หลายตัวแล้วก็ได้แต่ไอ้นั่นมันกลับหัวอยู่
ใช่ ใช่ใช่
สู้ค่ะ อย่าไปท้อเรื่องแค่นี้
ป้าผัวพี่นี่
<laughs>
จริงๆ
นี่ ดีเลย รอกินของเปได้เลย พี่คะทำไมต้องเปิดไฟแดงอะคะ
ผม ดูหมึกอ่ะ
อ๋อ อันนี้ไฟเขียว เหมือนไฟจราจรปะเนี่ย ยังคงเหมือนเดิมค่ะ <laughs> พี่ต่ายเป็นยังไงบ้าง <laughs>
อะไรนะ
เหมือนเฮียมานั่งเยี่ยมคนป่วยอะเอาจริง ชิลมากเลยเป็นการตกหมึกครั้งแรกที่ประทับใจ เพราะว่าอยู่บ้านเลี้ยงลูกไง <laughs> จริง เขาใช้วิธีการหาหมึกโดยการเปิดไฟสีนี้ แล้วก็ใช้อะไรตักนะพี่
สวิงครับ
สวิง เอาละ อุ้ยได้หลายตัวเลยนะน่ะ
เบียร์ระวังโดนนะ
เอาดูพี่เขานะครับ เราไม่สามารถเปิดไฟให้ทุกคนได้เพราะว่าเดี๋ยวหมึกมันไม่มานะครับ เอาละ นี่กี่ตัวนะคะเนี่ย โอ้ พี่ตกหมึกมากี่ปีแล้วคะอยู่บนเรือมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่เด็กอะเป็นคนที่พัทยา
อ๋อ
อยู่กับทะเลอยู่อะไรมาตั้งแต่
อ๋อสุดยอดจริงๆ
วาย
เอาละ เฮ้ยมันกัดด้วยเหรอพี่
กัดพี่ไม่กัดหรอก
เอาละได้แล้วครับ อุ้ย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 ถึงเวลาแล้วที่พี่เขาจะทำกับข้าวให้เรากินนะคะถึงเวลาแล้วที่สทเขาจะอ้วก โอ้โห ว้ายว้ายตายแล้วว้ายตายแล้ว
ท้องเลยกู
มันก็มีแต่คนอ่อนแอเท่านั้นแหละ ที่จะเป็นอย่างเงี้ย คนแข็งแกร่งเขายังไม่ได้หมึกสักตัวเลย
Oh no!
ล้างอ้วกนะคะพี่น้องนะคะ เอาละ โห
โอ้โหสี่เท่าแล้วอ่ะ
โอ้ ได้กี่ตัวละ
สี่
แล้ว
สี่หรือห้าวะ
โอ้โหแอคชีพหายเลยทีเนี้ยอะ
เออว่า
คุย3 เดือนอะ
ได้เยอะเกิน
เอาจริง ส่วนอีฉันก็ท้อไปแล้วค่ะ ลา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 รอกินอย่างเดียวตอนนี้รอกินอย่างเดียว ตอนนี้เรามาเยี่ยมคนป่วยนะคะ ไม่ไหว
นั่งไม่ได้ หมุน
รอน้องมาเล่นไฟ น้องตับเต่า ตับเต่าตับเต่า พี่เปิดไฟให้ดูไว้หนู ปึ้ง ไม่ได้ช่วยอะไรเลย อันนี้หลังจากเอาไปทำอาหารแล้ว ปึ้ง เฮีย
ไปแล้วพี่
เอาให้เดี๋ยวให้พี่เขาจับให้
ตกตกตลอด
เอาละ เราตรวจพบคนชิวนะคะ1อัตรา นอนตกหมึกค่ะ คุณ โอ้โห แล้วไซส์นั้นกิ้งลงไปง่ายเลยนั่นน่ะ ดูดิ คือบอมอะ กิ้งลงไปบอม โอ้โห
น้องตกปลา
เป็นไงป๊าป๊า
Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau é o extintor. Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau é o
หมึกช็อตนะครับผมหมึกช็อตนะครับผม อันนี้ต้องมันมีหมึกไหมคะ
มีกัน
ต้องให้มันพ่นหมึกก่อนใช่ปะ
ไม่เป็นไรครับทานได้เลย
กินได้เลย เอาละ โอ้ยหมึกช็อต
มันดิ้นเปล่า
เอ้ยมันสับยังไงอะ
จับขึ้นมาเลยดึงมันขึ้นมาดึงก้นมันขึ้นมา ขึ้นมาดึงก้นขึ้นมา ตัดเข้าไปเลยทั้งคำ
ทั้งคำเลย
ตัดไป ดอกไม้ผมมาเปรียบไว้ที่ปลาแล้วไปอยู่ที่หูได้ไง
สดมาก นี่ไงไหวเปล่านุ่ม
นี่เมาเหรอพี่
เมา
เนาะ
ทานให้อิ่มครับผม
ผม
กินให้อิ่มพี่
เฮีย
ถ้าโด
เดี๋ยวจะได้
น
เร็วเฮ้ยมันอร่อยอย่างงี้เอง เอาครับเฮียซัดไปเลยป๊าบ ดีมากว้ายไปเจอกัน บนฝั่งนะคะเพราะว่า มันมีคนเมาเรือไง ก็เลยกินตรงนี้ไม่ได้นะคะ
ขออนุญาตเก็บ
เจอกัน ถึงฝั่งแล้วค่ะทุกคนล้างทรายเท่าไหร่ก็ไม่หมด เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะตรงนู้นมีโต๊ะนั่งค่ะ ตรงนู้นมีโต๊ะนั่ง เดี๋ยวเขายกขึ้นไปให้ค่ะ ไปค่ะ เอาละ
มึงช็อตมึงช็อตบ่อยเขานะมึงช็อต
กินแล้วกินรอเลย
เนื้อปลา
แล้วมันไม่เมาเหรอครับ
ของเราว่ะ
ไม่
ว้าว
เขาเรียกว่าปลาอะไรนะเฮีย ปลาอะไรนะ
ปลากระสวย
ปลาชมงาม
โฉมงาม
เนี่ย
เอาด้วยกันเลย
เดี๋ยวนะ ผมไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เขาทานให้อิ่มเดี๋ยวผมไปเอาน้ำให้
อ๋อนี่ซีฟู้ด
โอ้
พี่หมึกช็อตได้กี่ตัวพี่
มันชนได้อยู่ครับเอาสองตัวเลยเปล่า
เอามาสามเลย
สี่
เอามาสี่ก็
สี่เลยก็ได้ครับ
สี่เลยค่ะ
อ่ะตายไหม
เบิ้ลค่ะ ดีมาก
ปลากระป๋อง เกือบได้กินปลากระป๋องละ
เอาเลยอ่ะ
วิวดีมากทุกคน เต็งเต็งเต็งวิวดีมาก ร้อยจริงอันเนี้ยร้อยจริง
อร่อยเนอะ อร่อยกว่านี่ผมไม่เคยกินเลยไม่เคยกิน
ปลาเนี่ยเหรอพี่
เออ
ปลาอะไรนะไอ
ผมปลาหมึก
เอาไอติมเสือตามไป
อืม ผมด้วยนะครับ
ได้
ดูเถอะดู
อ๋อ
เดี๋ยวลองหมึกซาซิมิมั่ง
ไอตัวเล็กนี่เขาที่เขาช้อนเหรอ
ไม่ใช่ที่เราตกมานั่นแหละ
เฮ้ยมันเล็กเอา
หมึกซาซิมิ
ไหน
กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ตัวนี่ตัวเท่านี้แหละ
เอออันนี้อ่ะ
ตัวเท่านี้แหละแต่ย่างไปมันก็เหลือเท่านี้
อ๋อมันโหด
โหด
แล้วนั่นไหนกระดองอ๋อนี่กระดอง
ใช่ นี่ไอ้นี่โวยวาย
โวยวายกัดด้วยอ่ะ
กัดดิกัดหมดนะปลาหมึกทุกตัว
อืม
อันนี้หมึกย่างค่ะ กินเป็นตัวๆเลย หมึกย่าง น้ำจิ้ม รึบๆ
อืมนี่หวานว่ะ
ปึ้ง เรียบร้อยเป็นไงคะสำหรับวันนี้
เยี่ยม
เป็นการตกหมึกครั้งแรกที่แบบ ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ใช่ไหม
ใช่แสบคอไปหมดเลย
อ้วกจนแสบคอ เปไม่อ้วกเลยนะทุกคน เปไม่อยากจะคุยนะ เปจะถึกกับทุกกิจกรรมไม่ได้นะ
เคยบอกเขาไม่เป็นไร
บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ นะ
แจ่ม
เหรอ
ตกปลาหมึกแสบคอเลย
<laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้เรากลับแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปไหน รถอยู่นี่